แบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์เล่ม 2 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 หน้า 101 อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ ข้อ 3 แสดงวิธีหาผลบวก โจทย์ให้มานะคะ 28 บวก 6 28 เราจะแยกได้ว่า 20 กับ 8 นะคะ ขั้นที่ 1 เราจะนำหลักหน่วยมาบวกกันก็จะได้ 8 บวก 6 เท่ากับ 14 ขั้นที่ 2 เราก็จะนำ 20 มาบวกกับคำตอบในขั้นที่ 1 20 บวก 14 เท่ากับ 34 ดังนั้น 28 บวก 6 เท่ากับคำตอบในขั้นที่ 2 ก็คือเท่ากับ 34 ต่อไปโจทย์เดิมนะคะ 28 บวกด้วย 6 28 จะแยกได้มาเป็น 24 กับ 4 นะคะ 24 บวก 4 จะได้ 28 คราวนี้ขั้นที่ 1 เราก็จะนำ 4 บวก 6 เท่ากับ 10 ขั้นที่ 2 เราก็จะนำ 24 บวก 10 เท่ากับ 34 ดังนั้น 28 บวก 6 เท่ากับ 34 ต่อไปวิธีต่อไปนะคะ 28 บวก 6 เราจะแยก 6 ออกเป็น 2 กับ 4 ค่ะ ขั้นที่ 1 เราก็จะนำ 28 บวกด้วย 2 เท่ากับ 30 ขั้นที่ 2 เราจะนำ 30 บวก 4 เท่ากับ 34 ดังนั้น 28 บวก 6 เท่ากับ 34 ทั้ง 3 วิธีคำตอบจะต้องเท่ากันนะคะ ก็คือเท่ากับ 34 34 แล้วก็ 34 เพราะว่าเป็นโจทย์เดียวกันคิดคนละวิธี ก็ต้องได้คำตอบเดียวกันค่ะ ต่อไปดูข้อต่อไปนะคะ 9 บวกด้วย 53 เราจะแยก 53 ก่อนนะคะ เป็น 50 กับ 3 เราขั้นที่ 1 เรานำ 3 บวก 9 เท่ากับ 12 ขั้นที่ 2 เรานำ 50 บวก 12 เท่ากับ 62 ดังนั้น 9 บวก 53 เท่ากับ 62 ต่อไปนะคะ9บวก53เหมือนเดิมคราวนี้53เราแยกได้เป็น1กับ52นะคะขั้นที่1เราจะนำ9มาบวก1นะคะเท่ากับ10ขั้นที่2เราจะนำ52บวก10เท่ากับ62ดังนั้น9บวก53เท่ากับ62ต่อไปโจทย์เดิมนะคะ9บวก53คราวนี้เราจะแยก9ออกเป็น2กับ7ค่ะขั้นที่1เราจะนำ53บวก7นะคะ53บวก7เท่ากับ60ขั้นที่2เราจะนำ60บวก2เท่ากับ62ดังนั้น9บวก53เท่ากับ62คำตอบเท่ากันทั้ง3วิธีนะคะ
อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง